สวัสดีครับ
ไม่19คนแล้วเห็นป่ะ ไม่รู้แม่ง แทรกๆไปคน ครับ
หนึ่ง สอง สาม สาม
ไหมครับฝากตามกันหน่อยนะครับ
งั้นก็ก่อนอื่นใดนะครับ ขออนุญาตนะครับ เชิญประธานต้านะครับ ประธาน YEC พังงาคนปัจจุบันนะครับ กล่าวต้อนรับพี่น้องหน่อยครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ต้าโกราประธาน YEC พังงาค่ะ ก็ขอกล่าวต้อนรับนะคะ มีเพื่อนๆพี่ๆมาจากทั่วประเทศนะคะ จาก 21 จังหวัด นักกอล์ฟทั้งหมดประมาณ 71 ท่านนะคะ ที่มาร่วมแข่งขันในวันนี้ ก็ยินดีค่ะ น้องๆทีมพังงาทุกคนก็ตั้งใจกับงานนี้มากๆนะคะ แล้วก็นอก
การจัดกอล์ฟนะครับก็อยากจะให้พี่เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆนะครับ ได้มาเที่ยวเยี่ยมเยียนเพื่อนรอบทั่วๆประเทศนะครับ แล้วก็ได้สร้างความสัมพันธ์ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้ปีหน้ามีต่อไปเรื่อยๆแล้วก็
ไทยแลนด์เรานะครับ ผมก็ในนามของประธานคณะ Connect นะครับ แล้วก็ตัวแทนของพี่ก๊อฟด้วยนะครับ ก็วันนี้อยากให้กิจกรรม กอล์ฟ YEC Thailand ทั่วประเทศนะครับ เกิดขึ้นมาด้วยมิตรภาพของพวกคุณนะครับ แล้วก็ปีหน้าเราก็จะมีเจ้าภาพต่อแล้วนะครับ ก็คือ บอกหรือยัง
ก็เล่นแบบ four ball four ball ก็คือเหมือน stroke play ทั่วไป แต่เอาคนสกอร์
หนึ่ง สอง สาม
ก็ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการสานสัมพันธ์ค่ะ ผ่านงานกีฬาของนักธุรกิจรุ่นใหม่ทั่วประเทศนะคะ YEC หอการค้าค่ะ ก็มีนักกีฬามากกว่า 71 ท่านนะคะ จากทั่วทุกภาคนะคะ มาร่วมงานในครั้งนี้ ก็ดีใจและยินดีมากๆนะคะ ที่พังงาเราได้เป็นเจ้าภาพของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็เชื่อว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดในโซนเขาหลัก เพราะว่างานจะจัดขึ้นในวันที่ 1 2 แล้วก็ 3 แต่ว่าจะมีนักกอล์ฟแล้วก็ผู้ติดตามที่มาก่อนหน้าแล้วก็หรือว่ากลับหลังจากงานนะคะ ก็จะช่วยเชื่อว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมากค่ะ กิจกรรมครั้งนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมแข่งขันกอล์ฟค่ะ ก็จะเป็นสนามที่พังงาทั้ง2สนามเลยค่ะ วันแรกก็จะแข่งที่อเควล่าท้ายเหมืองค่ะ ส่วนวันที่2ก็จะแข่งที่กระทะทอง อำเภอเมืองค่ะ นอกจากการแข่งขันกอล์ฟนะคะ ก็จะมีเป็นอาหารมิชลินค่ะ ที่จะ present ให้กับ เพื่อนๆทั่วประเทศนะคะ ได้รู้จักพังงามากขึ้น แล้วก็มีกิจกรรมท่องเที่ยวสำหรับผู้ติดตามค่ะ ก็จะมีทั้งล่องแพไม้ไผ่หรือว่าพาไปกินร้านอาหารมิชลินด้วยค่ะ ค่ะ
สำหรับYEC พังงานะครับทีมงานก็มีความรู้สึกดีใจ และก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ รู้สึกดีใจที่เพื่อนๆ YEC ทั่วประเทศเนี่ยได้เข้ามาทำความรู้จักพังงามากขึ้น และคุณจะรู้ว่าพังงามีดีอะไร เรามา งานกอล์ฟ YEC ครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรู้กันว่าพังงามีอะไรดีๆครับครับ